คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับรายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในคืนนี้ด้วยศรัทธาของคุณสายสมรตระกูลเมืองเมธศรัทธาของคุณอารมณ์ชูประดิษฐ์ศรัทธาของคุณสุนันท์แก้วทับทิมศรัทธาของคุณปราณีอยู่ยงและศรัทธาของคุณจำเนียนแก้วทับทิมร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัส ว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณสายสมรตระกูลเมืองเมธให้คุณอารมณ์ชูประดิษฐ์ให้คุณสุนันท์แก้วทับทิมให้คุณปราณีอยู่ยงและให้คุณจำเนียนแก้วทับทิมทุกท่าน ขอจงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณประสิทธิ์คุณธนบุญสิริโพนทองร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณประสิทธิ์คุณธนบุญสิริโพนทองกันนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
ฟังธัมมะไม่รู้เรื่อง เขาเกิดรู้ยิ่งกว่าเราบางคนอีกนะครับ อ้าวตกลง ธัมมะ คำสอนของพระพุทธเจ้าผมตอบเขา เรียกว่าศาสนธรรมคือคำสอนของพระพุทธเจ้าเรียกว่าศาสนธรรมะ นะแล้วก็บุญเนี่ยเบิกไม่ได้ บุญไม่ใช่เงิน นะเงินฝากแล้วเนี่ยเบิกมาได้ บุญทำไปแล้วเนี่ยเบิกไม่ได้
เบิกได้
เพราะบุญไม่ใช่เงิน
เพราะว่าเราสั่งสมมา
เงินก็ไม่ใช่บุญ ว่าไงครับ
ว่าเราทำบุญมามากกันสั่งสมมา
ครับ
ก็น่าจะเบิกได้นะครับ
อ้าว มีปัญหาข้างหน้านี้ว่าก็เราสั่งสมมาน่าจะเบิกมาใช้ได้ใช่ไหมฮะ จำไว้นะครับ บุญหรือกุศลเนี่ย มีสามระดับ นะฮะมหากุศล นะก็บุญนะฮะรูปาวจรกุศล ก็บุญ อรูปาวจรกุศลก็บุญโลกุตระกุศลก็บุญ นะเอาขอหน่อย นะ อันนี้ <laughs> ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นแต่ว่า เจ้าหน้าที่เขาปริ้นมาให้นะฮะ เอาไปดูกันท่านประธาน คำถามเขานะฮะแล้วเขาถ่ายมาให้ นี่ลายมือเขาอยู่นั้นเสร็จนะ อ้าว ตอนนี้ เขาถาม ว่าบุญเบิกมาได้ไหม นะ ผมก็เห็นว่าเรื่องนี้ เป็นเรื่องปลูกฝังความเข้าใจผิดมากมายมหาศาล เพราะบุญเนี่ยมีมหากุศล นะมหคตกุศลโลกุตระกุศลเนี่ยเป็นตัวบุญ มหากุศลนั้นทำลงไปแล้ว ให้ผลแน่นอนแต่ไม่แน่นอน ไม่รู้จะให้ผลอะไรเงี้ยเรามาเรียนธัมมะเนี่ยให้ทานรักษาศีลปฏิบัติธัมมะเนี่ยเป็นมหากุศลญาณสัมปยุตหรือไม่เป็นญาณสัมปยุตก็ตาม ให้ผลแน่นอนครับแต่ไม่รู้จะให้ผลเมื่อไหร่ ส่วนมหคตกุศลให้ผลแน่นอนตายซะก่อน ต้องตายก่อนนะฮะ ถ้าไม่ตายยังไม่ให้ผลครับ พอตายปุ๊บเกิดเป็นพรหมทันทีครับ นั่นคือให้ผลแน่นอน สำหรับโลกุตระกุศลให้ผลเดี๋ยวนั้น ไม่ต้องรอให้ตายซะก่อน ฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เราตั้งคำถามว่าบุญนะเมื่อทำแล้วเบิกเอามาใช้ได้ไหม ก็ตอบว่าถ้าเบิกมาใช้ได้คนจะไม่มีทุกข์เลยครับ ไม่มีทุกข์เลยฮะ เพราะ ที่มีทุกวันเนี่ยความทุกข์เป็นผลของใครครับ ความทุกข์เป็นผลของบาป ความสุขเป็นผลของบุญ นั้นถ้าเกิดเราเบิกบุญมาใช้ได้ เวลาทุกข์ขึ้นมาเบิกบุญมาสบายแล้ว
ว่างั้น
ไม่ต้องทุกข์แล้ว หมดทุกข์แล้วบุญมาช่วยแล้วเหมือนเราไปเบิกเงินนะไม่มีสตังค์พอเบิกปุ๊บสบายแล้ว มีเงินแล้วไม่จนแล้ว
น่าจะเป็น
แต่บุญไม่เป็นอย่างนั้นผมก็เลยอุปมาให้หนูเขาฟัง เปรียบเหมือนนังกับเราปลูกต้นมะม่วงขึ้นมาต้นนึง นะฮะ ถามว่าต้นมะม่วงที่หนูปลูกเนี่ย มีลูกไหมมี แต่ก่อนที่จะมันมีลูกต้องรอก่อนใช่ไหม ต้องรอการรอเวลากี่ปีก็ไม่รู้ละแต่เขามีให้แน่นอนนะฮะ ตอนนี้เราจะคิดขอเบิกเอาลูกมะม่วงมากินก่อนได้ไหมไหนๆมันจะออกอีก5 ปีข้างหน้าเนี่ย ใช่ไหม มันจะออกอีก5 ปีข้างหน้าเนี่ยขอเบิกมากินตอนนี้ก่อนได้ไหม เบิกได้ไม่รู้เขาบอกไม่ได้นะเนี่ย เขาบอกเบิกไม่ได้นี่แสดงเขาเข้าใจบุญที่เราทำเหมือนกันครับเบิกเอามาใช้ไม่ได้ มะม่วงที่เราปลูกเหมือนกันครับเบิกเอามากินก่อนไม่ได้ ไม่ได้ต้องให้ผลตามกาลตามเวลาแม้บุญที่เราทำก็ให้ผลตามกาลตามเวลา ฉะนั้นเดี๋ยวนี้น่ากลัวนะครับ เมื่อวานมี เจ้าหน้าที่เรา เอาหนังสือมาให้ดูเล่มเล็ก เขาบอกว่า ธรรมะไม่ได้เป็นของพุทธเจ้าไม่ได้เป็นของใครทั้งหมดนะครับ ไม่ได้เป็นของพุทธเจ้าไม่ได้เป็นของใครไม่ใช่ของพระสารีบุตรคลาสารีบุตรทั้งหมด อ่านแล้ว สลดใจ แต่ห่มจีวรนะฮะ เอาจีวรพระเจ้ามาห่ม แต่ประกาศว่าธรรมะไม่ใช่ของพุทธเจ้า และจีวรที่ท่านห่มมาเป็นของพุทธเจ้าหรือเปล่า ลืมไปถนัดเลยนะครับ เอาไม่ต้องเอ่ยชื่อหรอกแต่ให้รู้ว่านั่นแหละครับแผนการทำลายพระพุทธศาสนา นะให้เข้าใจนะฮะแผนการทำลายพระพุทธศาสนา นะเหมือนคำถามเมื่อเช้า ถามว่าไงนะเรื่องสัญชาตญาณมีจริงไหม นะฮะ แล้วก็อะไรอีกเยอะแยะเลยนะครับ จิตใต้สำนึกสัญชาตญาณ จิตสาธารณะอะไรเลย ถ้าใช้คำว่าจิต จำไว้เลยนะฮะ ใช้คำว่าจิต ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติคำว่าจิตเนี่ยมี89ครับ จิตเนี่ยมี89หรือ121มีแค่นี้นะฮะ นั้นใครจะเอาจิตไปบัญญัติเป็นอย่างอื่น หาได้ไหม แล้ว ปฏิญาณของมหาเถระที่ประชุมทำสังคายนาครั้งที่หนึ่ง มีพระอานนท์พระอุบาลีพระมหากัสสปะพร้อมตั้งอริยสาวกผู้ได้ฌานอภิญญา ได้อัฏฐปิสัมพิทาได้ปิสัมพิทาสี่ด้วย ตกลงกันไว้ใช่ไหมเราจะไม่บัญญัติในสิ่งที่พระเจ้าไม่ได้บัญญัติ เราจะไม่เพิกถอนในสิ่งที่พระเจ้าบัญญัติเอาไว้แล้ว ชาวพุทธ ต้องให้ความสำคัญตรงนี้นะครับอย่าหลงกลเห็นว่ามันเป็นคำศัพท์ใหม่ๆดี อย่าลืมนะครับอรหันต์ผู้เป็นสาวกของพระเจ้าตกลงกันไว้แล้วว่าเราจะไม่บัญญัติในสิ่งที่พระเจ้าไม่บัญญัติ เราจะไม่ถอนบัญญัติในสิ่งที่พระเจ้าบัญญัติไว้แล้ว ชัดเจนไหมครับ นั่นคำแปลกปลอมเข้ามาใหม่ๆแต่ใช้คำพุทธเจ้ามาแทนนะครับ จิตก็ได้ สัญชาตญาณ จิตใต้สำนึก แล้วก็จิตอะไรต่ออะไรเยอะแยะ นั่นคือเป็นเรื่องของประยุกต์อันตรายนะครับธัมมะประยุกต์ อันตรายอยู่ตรงที่ เอาสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอน มาสอนแต่เขาอ้างนะ เขาบอกพุทธเจ้ากำใบไม้มากำมือหนึ่ง แล้วถามภิกษุทั้งหลายนะกำใบประดู่มาหนึ่งกำมือ ถามภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลายใบไม้ในกำมือกับที่ยังที่ไม่ได้กำอันไหนมีมาก ภิกษุทั้งหลายก็ใบไม้ที่กำมือเนี่ยมันนิดเดียวพุทธเจ้าค่ะ ส่วนที่ยังไม่กำมือเยอะแยะ เขาจะเอาแค่นี้ครับแต่เขาจะไม่อ่านไปว่าไอ้ที่กำมือเนี่ยมันมีประโยชน์ ไอ้ที่ไม่ได้กำมาเนี่ยมันไม่มีประโยชน์ เขาไม่อ่านตรงนี้ครับ เขาจะเอาว่าที่พระเจ้ากำมามันนิดเดียวไอ้ที่ไม่กำเยอะแยะ เขาพูดมาเนี่ยก็คือพูดสิ่งที่พระเจ้ายังไม่ได้กำมาและประโยชน์มีไหม ไม่มีแล้วจะมาทำอะไรเอามาทำอะไรที่มันไม่มีประโยชน์ นี่แหละครับเพราะฉะนั้น เราในฐานะ ท่องไปใน17คัมภีร์ เราจึงต้องยกคัมภีร์เป็นหลักเป็นพระฐาน ท่านผู้ชมครับ ผมอยากให้เราเนี่ยยึดคัมภีร์เป็นหลักเป็นพระฐานมีฮะยังมีข้ออ้างอีก พระเจ้าอะไรในกาลามสูตรไม่ให้เชื่อเสียอย่าง มีข้ออ้างอีกครับ แต่ที่ไอ้เชื่อไม่เอามายกหมดหรอกครับ ไอ้ที่ห้ามไม่ให้เชื่อ ไอ้ที่พระเจ้าแสดงให้เชื่อไม่ยกขึ้นมาหรอกครับ นี่แหละครับ เป็นข้ออ้างที่เพื่อให้ความคิดของตนเองนั้น เป็นผู้เลิศเป็นผู้วิเศษขึ้นมา ฉะนั้นเราในฐานะเป็นพุทธบริษัท เราจะต้องยึดหลัก นอก17คัมภีร์เราไม่เอา เอา17คัมภีร์ นั่นคือหัวใจสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเอาเรามาดูนะครับ มหาคันธกะแปลว่าอะไร แปลว่าตอนใหญ่ มหาคันธกะ แปลว่าตอนใหญ่ๆตอนใหญ่มหานี่ก็ใหญ่เดียวนะครับ มหาคันธกะ แปลว่าตอนใหญ่ตอนที่หนึ่งชื่อว่าโพธิกถาว่าด้วยเหตุการณ์แรกตรัสรู้ ตอนที่หนึ่งนะฮะ ว่าด้วยโพธิกถา เหตุการณ์แรกตอนตรัสรู้ใหม่ๆถ้าเราไม่หันมาเรียนตรงนี้ซะก่อนนะ เราก็จะไม่รู้ว่าเอาละพระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่ พระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่ แต่ไม่ได้พิจารณาอริยสัจสี่นะครับ ข้อความตัวนี้สำคัญนะครับ พระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่ แต่พระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่แล้วไม่ได้ลุกไปไหนนะฮะ นั่งพิจารณา เรียกว่ามนสิการ ปฏิจจสมุปบาท7 คืน 7 วัน ไม่ได้ลุกไปไหนเลยนะครับ7 คืน 7 วันนะฮะ ฉะนั้นวันนี้เราจะมาศึกษาธรรมะที่พระพุทธเจ้านั่งพิจารณากฎแห่งปฏิจจสมุปบาท7 คืน 7 วัน เอาเราไม่ฉันภัตตาหารเหรอ ไม่ดื่มน้ำไม่เข้าห้องน้ำห้องสุขาเหรอ ไม่มี ตามหลักฐานแล้วเนี่ย49 วัน 7 สัปดาห์ น้ำไม่ต้องดื่มข้าวไม่ต้องบริโภคห้องน้ำห้องสุขาไม่ต้องเลยครับ เป็นไปได้ยังไงเป็นไปได้ ถ้าเป็นไม่ได้ก็เป็นไม่ได้เป็นพุทธเจ้า นะเพราะนั้นมะข้าวมัทุปายาส49 ปั้น ที่ได้จากนางสุชาดา บริโภคมื้อเดียว ถามว่าปั้นประมาณเท่าไหร่ อรรถกถาช่วยอธิบายประมาณเท่าหลอนตาลเคยเห็นเจ้าตาลไหม ที่เฉาะมานั่นข้างในนั่นแหละประมาณนั้นนะครับเท่าหลอนตาล สี่ปั้นได้49 ปั้น บริโภคมื้อเดียวหมด เสร็จแล้วก็ไปล้างพระหัตถ์ ลอยถาดอธิษฐาน จากวันนั้นมาจนกระทั่ง ได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วอีก49 วัน อยู่ได้49 วัน ค่ะทั้งน้ำทั้งข้าวไม่ต้องบริโภคไม่ต้องฉัน ห้องน้ำสุขาไม่ต้องใช้อยู่ได้49 วัน เพราะฉะนั้น นะฮะ ในสัปดาห์แรกที่พระพุทธเจ้า ประทับอยู่ที่ควงไม้โพพลึก ใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ตลอดเวลา7 วัน ทรงมนสิการปฏิจจสมุปบาท ตำราบางเล่ม เขียนไขว้เขวหาว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ปฏิจจสมุปบาท มีนะ อ่านแล้วก็โอ้ทำไงได้ นั่นจะเราจะต้องศึกษากัน ยกคัมภีร์มาเลยดีกว่า แน่นอนกว่า ตำราที่วางตลาดเนี่ยมันไม่ค่อยจะแน่นอน นะผมก็ชื่นชมนะมีผู้เขียนตำรามา อนุบุพพิกถา ในครั้งที่พระเจ้าประทับที่เมืองสาวัตถีเอาไปเลย ยาสะเดินอยู่ที่ หาว่าเป็นเมืองสาวัตถีแต่นี่ มีนะเล่มตัวนี้ แล้วก็ไม่แก้ไขว่ามันผิด เมืองพาราณสีไม่ใช่เมืองสาวัตถี <laughs> อย่างนี้ก็มี เอาตกลง นับตั้งแต่สัปดาห์แรกของการตรัสรู้ประทับนั่งอยู่7 วัน 7 คืน พิจารณาปฏิจจสมุปบาท นะก็เรามาศึกษาตรงนี้ นะถ้าอ่านประเดี๋ยวมันก็จบนะแวบเดียวก็จบแล้วนะครับอ่านนะฮะ อวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณวิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูปนามรูปเป็นปัจจัยเกิดสลายตนะสลายตนะเป็นปัจจัยเกิดผัสสะ ผัสสะเป็นปัจจัยเกิดเวทนาเวทนาเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหาตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดอุปาทาน อุปาทานเป็นปัจจัยเกิดภพภพเป็นปัจจัยเกิดชาติชาติเป็นปัจจัยเกิด ชรามรณะโสกะปริเทวะ จบแล้ว พุทธเจ้าพิจารณาตั้ง7 วัน 7 คืน เราพูดไม่ถึงนาทีจบแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้น อัตถะของคำว่าปฏิจจสมุปบาท ปัญญาญาณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช้เวลาพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนถึง7 วัน 7 คืน ท่านทั้งหลายครับ นั้นอ่านนะประเดี๋ยวเดียวมันก็จบ แป๊บเดียว แต่ อัตถะในถ้อยคำที่พระพุทธเจ้าตรัสแสดง ว่าอวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดอวิชชาปัจจยาสังขารา สังขารา ปัจจยา วิญญาณังวิญญาณปัจจยา วิญญานามรูปปัจจยานะเอาเรามาดูเลยกันเลยกันนะ ปฏิจจสมุปบาท อนุโลมผมขอนำท่านตั้งแต่ต้นไปจนจบไปก่อนแล้วเดี๋ยวย้อนกลับมาทำความเข้าใจทิ้งเพราะท่านผู้ชมบางท่าน อาจไม่มีตำราอยู่ในมือ เราต้องการนำท่านทั้งหลายท่องเที่ยวไปใน ธัมมะ17คัมภีร์ แล้วก็คงจะไม่ได้ท่องเที่ยวไปเปล่า แต่เราจะท่องเที่ยวไปอย่างรู้แล้วก็เข้าใจ ไม่ได้นำท่านท่องเที่ยวไปอย่างไม่รู้แล้วก็อย่างไม่เข้าใจ เพราะนั้นก็ใช้เวลาหน่อยที่จะ ค่อยๆศึกษาตามลำดับเพราะเรื่องของปฏิจจสมุปบาทนี่มีประโยชน์ต่อชีวิตอย่างมากเลยทีเดียว ฉะนั้นความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์นะฮะตรัสรู้ยสัสสีแล้ว หยิบยกธัมมะชื่อว่าปฏิจจสมุปบาทมาพิจารณาในสัปดาห์แรก เราก็มาเรียน อย่างรู้ หยิบยกปฏิจจสมุปบาทมาศึกษาดูซิ เกี่ยวข้องกันกับชีวิตของเราอย่างไรนะครับ นะเริ่มต้นที่ พระพุทธเจ้าแสดงเรื่องพระพุทธเจ้าพิจารณาปฏิจจสมุปบาททั้งอนุโลมคือเป็นไปตามลำดับ ปฏิโลมคือถอยหลังกลับ เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังเดินสามรอบนะครับ สามรอบ ไม่ใช่รอบเดียวนะฮะ เดินหน้าแล้วถอยหลังกล่าวอุทานทีนึง เดินหน้าแล้วถอยหลังกล่าวอุทานทีนึงมันที่ว่าพิจารณานะฮะ การกล่าวอุทานถึง3ครั้งตลอดระยะเวลา7วัน7คืนนะครับ ตกลง เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารบาลีว่าอวิชชาปัจจยาสังขารานะ เอาเป็นไทยๆเลยนะครับถอดมาจากพระไตรปิฎก ฉบับภาษาไทยนะฮะเพราะว่าพระไตรปิฎกจะมีสองฉบับคู่กันภาษาบาลีฉบับภาษาไทยฉบับหนึ่งพระไตรปิฎกที่ผมใช้อยู่นี่เป็นพระไตรปิฎกฉบับมหาเถรสมาคมซึ่งพิมพ์ในปี 2549เอาเป็นของมหาเถรสมาคม ถ้าจะให้ดูรูปร่างหน้าตาก็ หน้าปกจะเป็นอย่างนี้ครับ นะ ของมหาเถรสมาคมจัดพิมพ์ฉลอง พระชนมายุของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ฉลองราช60พระพรรษา ก็ได้ รับความเอื้อเฟื้อมาจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติทั้งภาคภาษาบาลีและภาษาไทยผมเห็นว่าเอาของกรมการศาสนาเป็นหลักก็เลยกันนะฮะ ถ้าไปยกฉบับโดยฉบับนี้มันก็ไปมีผลดีเรื่องธุรกิจการค้าของโน่นอันนี้ไปเอาเป็นว่าเอาเป็นของกรมการศาสนาไปเลยนะ อวิชชามีนะ เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขาร นี่ข้อหนึ่ง เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เราจะทำความเข้าใจกันแต่ละข้อละข้อ หาแรกก็คิดว่าเอ๊ะจะต้องไปยกไปเรียนโน้นนะ อภิธรรมมัตสังหปริเฉทที่8ผลปรากฏว่าปฏิจจสมุปบาทเนี่ยมันอยู่ในพระวินัยปิฎก ไม่ได้ไปอยู่ในอภิธรรมปิฎก แต่เวลาพระอนุตตราจารย์สรุป เอาปฏิจจสมุปบาทไปบวกไปกับคัมภีร์ปัฏฐาน ซึ่งก็มันเป็นเหตุปัจจัยนะฮะ เหตุปัจจัยที่จริงมันก็ยังอยู่ที่มหาปัฏฐาน ปรากฏว่าปฏิจจสมุปบาทมาอยู่ในมหาวรรค ในคัมภีร์พระวินัยปิฎก ฉะนั้นเราก็เอาเป็นว่าเราไม่เรียนตามพระอนุทาจารย์นะ เราจะเรียนพระไตรปิฎกตามพระไตรปิฎก งั้นก็หลังจากพระเจ้าตรัสรู้แล้วยังไม่ลุกไปไหนประทับนั่งที่โพพฤกษ์บัลลังก์ ต่อไปอีก7 วัน บำเพ็ญเพียรเพื่อให้ได้ตรัสรู้นั้นใช้เวลาเท่าไหร่ครับ12 ชั่วโมง นั่งบำเพ็ญเพียรนะ12 ชั่วโมงก็คือครึ่งวัน แต่ว่าไปครึ่งคืนนะฮะตั้งแต่6 โมงเย็นไปถึง6 โมงเช้า6 โมงเย็นถึง6 โมงเช้าแบ่งเป็น3 ยาม ปฐมยาม4 ชั่วโมง นะปฐมยาม4 ชั่วโมงมัชฌิมยาม4 ชั่วโมงปัจฉิมยาม4 ชั่วโมง ปฐมยามก็ตั้งแต่6 โมงเย็นถึง4 ทุ่ม ได้ปุเพนิวาสานุสติญาณอภิญญา นะฮะ4 ทุ่มถึงตี 2ได้จตุปปาตญาณอภิญญา ตี 2ถึง6 โมงเช้าได้อาสวัคยญาณอภิญญา ใช้เวลา12 ชั่วโมง การตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ย่อสนิทดีไหมการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เริ่มต้นปฏิบัติอย่างไร นะฮะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปเรียนจากสำนักก่อนที่จะได้เป็นพระเจ้านะขออภัย ก่อนที่จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เป็นมหาโพธิสัตว์ ไปเรียนจากสำนักใครบ้างครับอาราดาบทอุตกดาบท ซึ่งเป็นเจ้าสำนักที่ใหญ่ที่สุดในครั้งนั้น เรียนจบแล้วเห็นว่าไม่ใช่ทางตรัสรู้ ทางอาราดาบทอุตกดาบท ขอร้องให้อยู่ช่วยกันสอน
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณสายสมรตระกูลเมืองเมธศรัทธาของคุณอารมณ์ชูประดิษฐ์ศรัทธาของคุณสุนันท์แก้วทับทิมศรัทธาของคุณปราณีอยู่ยงศรัทธาของคุณจำเนียนแก้วทับทิมร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ คืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณประสิทธิ์คุณธนบุญสิริโพนทองร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญา จงบังเกิดมีแก่คุณสายสมรตระกูลเมืองเมธคุณอารมณ์ชูประดิษฐ์คุณสุนันท์แก้วทับทิมคุณปราณียุยงและคุณจำเนียนแก้วทับทิมพร้อมทั้งท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธรรมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษา พระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต